สวัสดีทุกคนในค่ำคืนอันเงียบสงบเมื่อแสงเทียนที่ริบหรี่นำทางสู่โลกเสียงระฆังหลอนเรียกวิญญาณและเสียงร้องโหยหวนของผีดังก้องจากความว่างเปล่าคุณมีความกล้าพอที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งปริศนาอันน่าสะพรึงกลัวหรือไม่ มาร่วมกับเราในการไขปริศนาอันน่าขนลุกที่ซึ่งแสงสลัวเสียงระฆังอันหนาวเหน็บ และเสียงร้องโหยหวนผสานกันดึงคุณเข้าสู่ดินแดนแห่งความตายอย่าละสายตาเพราะผีกำลังซุ่มอยู่ข้างหลังคุณ ผี
ที่ใกล้ๆกับบ้านเมืองน้อย เวียงปาย ติดต่อกับเขตเวียงแหง มีป่าลึกลับอยู่แห่งหนึ่ง ผู้คนในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะต่างรู้กันดีว่าเป็นที่สิงสู่อยู่อาศัยของภูตผี ป่าแห่งนั้นชื่อว่าป่าเมืองร้าง ภายใต้สุมทุมพุ่มไม้น้อยใหญ่ มีโบราณสถานเป็นซากกำแพงเมือง วัดร้าง พระธาตุเจดีย์เก่า พระพุทธรูป และโบราณวัตถุอื่นๆ ปรักหักพังอยู่ทั่วไป ตอนพลบค่ำบางวัน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงระฆังดังงางเงง หรือตอนดึกบางคืนก็จะเห็นแสงไฟ แสงคบเพลิงสว่างโพลง และมีเสียงคล้ายคนพูดคุยดังแว่วมาตามสายลม ภายในป่าเมืองร้าง นอกจากจะมีซากโบราณสถานดังกล่าวแล้ว ยังมีสัตว์เช่นเก้งกวาง หมู ไก่ป่า นกนานาชนิด อาศัยอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก สัตว์ป่าเหล่านั้นใครจะเข้าไปไล่ล่าไม่ได้ หากใครขืนเข้าไปต้องเจอดีทุกราย ถูกผีหลอก ถูกผีทำร้าย บางรายขวัญกระเจิง บางรายเจ็บป่วยหนักอยู่หลายวัน พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ซึ่งเป็นผู้อาวุโสแห่งหมู่บ้านเมืองน้อย มักจะบอกจะเตือนลูกหลานเสมอเสมอว่า พวกสูทั้งหลาย ป่าเมืองร้างเป็นป่าอาถรรพ์ใครอย่าเข้าไปนะ อิฐหักกระเบื้องแตกสักชิ้น อย่าหยิบอย่าถือมาไว้ในบ้าน สัตว์ป่าก็อย่าไปยิง พวกผีมันหวงแหนของของมัน คำบอกคำสอนนั้นชาวบ้านก็จดจำสืบต่อกันเรื่อยมา แต่คนที่ไม่เชื่อเป็นคนดื้อด้านก็มี ซึ่งคนเหล่านี้ต่างก็ได้รับบทเรียนทำให้ต้องมีอันเป็นไปประสบเหตุเพศภัยต่างๆนานา เช่น เมื่อปีที่ผ่านมามีคนหนุ่มคนหนึ่งชื่อจายซา จายซาตอนเป็นเด็กก็เกิดและโตที่หมู่บ้านเมืองน้อยนี้ แต่ครั้นพอเป็นหนุ่มได้เดินทางไปอยู่เชียงใหม่ เป็นลูกจ้างอยู่กาดหลวง2 ปี พอถึงเดือน 5กลับมาเยี่ยมบ้าน มีเพื่อนเป็นคนเมืองเชียงใหม่ตามมาเที่ยวด้วย ด้วยอุปนิสัยเป็นคนถือดี จายสาลืมคำบอกคำสอนของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ดื่มเหล้าแล้วก็ชวนเพื่อนไปยิงนกยิงไก่ป่าด้วยปืนแก๊ปซึ่งหยิบยืมมาจากเพื่อนบ้านญาติกัน คนที่เป็นญาติก็เตือนด้วยความเป็นห่วงว่า จอยซาสูอย่าไปป่าเมืองร้างนะ ไม่ไปหรอกจะไปที่อื่น ใจสารับคำแล้วสะพายปืนสะพายย่ามไปแต่ครั้นพอพ้นหมู่บ้านก็เดินอ้อมเข้าไปในป่าเมืองร้างเพราะได้ยินเสียงนกและไก่ป่าขานขันดังเซ็งแซ่แว่วมายั่วยวนใจ ใจสาดูสิมีเจดีย์มีพระพุทธรูปแล้วก็กำแพงเก่าด้วย เพื่อนที่ไปด้วยกันพูดบอกอย่างตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าในป่ามีโบราณสถานอยู่ ที่นี่เรียกว่าป่าเมืองร้างแต่ก่อนเคยเป็นบ้านเป็นเมืองโบราณมาก่อนแต่ถูกต้นไม้ป่าปกคลุมคนในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้ามากลัวหัวหดยกเว้นแต่ข้าคนเดียวเท่านั้น ใจสาพูดอย่างคึกคะนองไม่ระวังปากไม่ระวังคำเพราะฤทธิ์เหล้าที่ดื่มเข้าไป ทำไมจึงไม่มีใครกล้าเข้ามาเพื่อนชาวเชียงใหม่ถามขึ้นอย่างสงสัย ก็เขาลือกันว่ามีผีดุน่ะสิ ใจสาบอกแล้วหัวเราะเดินนำหน้าไปไม่กลัวเกรง ผีอะไรใจสาเพื่อนถามต่ออีกปากพล่อยพอๆกัน ผีตีระฆังตอนพลบค่ำพอตอนกลางคืนก็จะมีผีจุดไฟแล้วก็มีผีคุยกันดังแว่วไปถึงหมู่บ้าน แค่นี้เหรอแค่ตีระฆังแค่จุดไฟแค่คุยกันโอ้ยน่ากลัวตายละ แค่นี้แหละผีที่นี่ฤทธิ์มันมีแค่นี้ข้าก็เลยไม่กลัวไง พูดแล้วก็หัวเราะกันสนุกสนานเสียงลั่นไป จ่ายสาและเพื่อนเดินผ่านกองอิฐแดงผนังกำแพงเก่าเห็นไก่ป่า 4-5 ตัวคุ้ยเขี่ยหาอาหารเจ้าตัวผู้ขนสวยสีแดงงามหางยาวโกงคอขันร้องเสียงเจ้ยแจ้วพอเห็นแล้วก็ดีใจรีบหลบซุ่มแฝงตัวจ้องมอง นั่นไก่ย่างแกล้มเหล้าจัดการเลยอย่าให้พลาดนะหัวอ้วนๆทั้งนั้นเพื่อนที่มาด้วยกันกระซิบจ่ายสาไม่รอช้ายกปืนซึ่งบรรจุกระสุนลูกปลายเม็ดเล็กๆไว้ประทับบ่าจ้องเล็งไปพอได้จังหวะมั่นอกมั่นใจว่าไม่พลาดก็เหนี่ยวไกทันทีพอนกปืนสับลงแทนที่จะมีเสียงระเบิดดังป้องก็กลับกลายเป็นแค่เสียงดังแชะ เฮ้ยโธ่แก๊ปปืนด้านใจสาอุทานอย่างหัวเสียไก่ป่าฝูงนั้นคงได้ยินมันบินปลอหายเข้าไปในดงไม้ไม่เหลืออยู่เลย เวนปืนแกนี่ไม่ได้เรื่องคนเป็นเพื่อนพูดอย่างผิดหวังลุกขึ้นมองตามไก่อย่างเสียดายจ่ายสาเปลี่ยนแก๊ปใหม่เดินด้อมด้อมมองมองและหาเหยื่อต่อไปครู่เดียวก็ได้พบเหยื่อรายใหม่มีเสียงปีกกว้างใหญ่ของนกเงือกสองตัวบินดังพึบพับพึบพับตามกันมาแล้วโผลงจับกิ่งไม้จนไม้กิ่งนั้นสะบัดลู่ลงมันจับเคียงคู่กันเจ้าตัวผู้ตัวใหญ่ส่งเสียงร้องดังโกรกกรากโกรกกรากไม่รู้ตัวว่ามีคนจ้องดูมันอยู่ เอาเลยใจสาข้าอยากกินนกเงือกว่ะ เพื่อนกระซิบตาลุกวาวๆอย่างมั่นหมายว่าจะต้องได้กินจ่ายสาไม่รอช้ายกปืนขึ้นเล็งเหนี่ยวไกทันทีแต่แล้วก็ต้องผิดหวังเป็นหนที่สองปืนเจ้ากรรมยิงไม่ออกอีกแล้วนกเงือกใหญ่ก็โผพุ่งบินพึบๆหนีไปอย่างรวดเร็ว ท่อไว้มันเป็นอะไรของมันวะนี่ใจสาโมโหโกรธาอยากจะเอาปืนฟาดกับหินให้มันหักสะบั้นคามือ ไหน มาให้ข้าลองบ้างสิปืนหากระบอกนี้มันเป็นอะไรของมันผู้เป็นเพื่อนพูดอย่างขัดใจดึงปืนไปประทับบ่าชี้ขึ้นยอดไม้ง้างนกเหนี่ยวไกทันใดนั้นพลันเสียงปืนก็ดังก้องกลิ่นดินปืนฉุนฟุ้งตลบจ่ายสาประหลาดใจด่าขึ้นด้วยคำหยาบว่าหาเอ้ยทียิงเล่นยิงได้มันเป็นอะไรของมันวะ ลองใหม่คราวนี้ใช้ได้แน่เพื่อนส่งปืนคืนให้จ่ายสารีบรับมาบรรจุกระสุนเสร็จแล้วก็เดินสอดสายสายตาหาเหยื่อต่อไปแล้วก็ได้เห็นเหยื่ออีกรายคราวนี้เป็นเก้งตัวเท่าสุนัขขนาดใหญ่มันกำลังก้มหน้าก้มตากินลูกไม้อย่างเพลิดเพลินช่างน่าประหลาดนักเสียงปืนเมื่อครู่ไม่ได้ทำให้มันตกใจหนีไปจ่ายสาดีใจยกปืนเล็งใส่อย่างบรรจงแล้วลั่นไกอีกทันทีแต่แล้วเหตุการณ์ก็เป็นอย่างเดิมอีกปืนด้านยิงไม่ออกเป็นหนที่สามเก้งใหญ่ตัวนั้นหันขวับมามองพอเห็นคนมันก็กระโจนพรวดหนีเข้าป่าไปอีกใจสาเดือดดาลสุดจะระงับเขาทุ่มปืนลงกับพื้นแล้วกระทืบซ้ำพลางพูดด่าขึ้นอีกว่า ไอ้ปืนซวยมันเป็นบ้าอะไรของมันวะเพื่อนที่ไปด้วยกันก็ฉงนใจฉุกคิดขึ้นได้แล้วพูดบอกว่า ใจสารู้ว่าผีเมืองร้างจะมีจริงมันอาจจะหวงสัตว์ป่าของมันก็ได้นะจึงแกล้งเราบันดาลให้ปืนยิงไม่ออกใจสากำลังโมโหจึงพูดอย่างขัดอกขัดใจขึ้นว่า ผีเมืองร้างเหรออยู่ไหนโผล่หัวออกมาสิข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกันแน่จริงก็ออกมาเลยพูดแล้วไม่พูดเปล่าก้มลงหยิบเศษอิฐหักๆที่เกลื่อนอยู่บริเวณนั้นขว้างไปหลายครั้งเสียงดังโครมครามเพราะโกรธผีที่แกล้งตนขว้างไปด่าไปเพื่อนเห็นดังนั้นก็ทำตามบ้างด้วยอารมณ์พาลอิฐหลายก้อนที่ขว้างไปตกเฉียดพระพุทธรูปและเฉียดเจดีย์เก่าแต่ทั้งสองก็ไม่สนใจขว้างกันจนเหนื่อยพอคลายโมโหลงแล้วใจสาหยิบปืนสะพายหันไปพูดกับเพื่อนว่า ไปเถอะกลับบ้านกันไอ้พวกผีเมืองร้างมันเพ่นป่าราบไปหมดแล้วมันไม่กล้าโผล่หน้าออกมา เพื่อนจากเชียงใหม่ได้ฟังก็หัวเราะชอบอกชอบใจสนุกสนานต่อการกระทำของพวกตน พอเดินออกมาได้สักครู่ถึงเจดีย์ใหญ่องค์หนึ่งก็ต้องสะดุ้งเพราะจู่ๆป่าที่สงบอยู่ก็บังเกิดมีลมแรงพัดอู้อู้จนต้นไม้โยกสะบัดโอนเอ็นหวั่นไหวหนุ่มคะนองทั้งสองหยุดชะงักหันไปมองตากันคนเป็นเพื่อนพูดขึ้นว่า ลมอะไรใจสา ไม่รู้สิช่างหัวมันเถอะ แล้วลมก็พัดมาใหญ่ท้องฟ้าที่สว่างไสวอยู่มืดมัวลงอย่างรวดเร็วแสงตะวันเลือนหายเพราะถูกเงาเมฆและหมอกเลื่อนลอยมาบดบังอย่างน่าพิศวงและที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นก็คือจู่ๆป่าก็เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นป่าโปร่งก็กลับกลายเป็นป่าทึบมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นขวางอยู่หนาแน่นห้อมล้อมไว้ทุกทิศทาง อะไรกันเนี่ยอะไรกันใจสาอุทานเมื่อได้เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกลางวันแสกๆมีภาพเงาของภูตผีรูปร่างน่ากลัวทั้งหญิงและชายโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ถลึงตามองใส่เขาและเพื่อนอย่างชิงชังผีบางตัวปีนไต่ขึ้นไปห้อยหัวแลบลิ้นหลอกหลอนร้องครางเสียงโหยหวนเป็นภาพและเสียงที่สุดสยองใจใจสาและเพื่อนตกตะลึงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน เอามันให้ตาย เอามันให้ตาย ผีป่าเมืองร้างคำรามร้องบอกกันพลางก้าวเดินทื่อเข้ามา เอามันให้ตายเอามันให้ตาย ผีหนีแล้วหนุ่มคะนองปากทั้งสองหายเมาเป็นปลิดทิ้งความกล้าหายไปกลายเป็นความกลัวลนลานจนขวัญกระเจิงจ่ายสาวิ่งไปทางองค์พระธาตุเจดีย์หวังจะหลบหนีแต่แล้วก็ต้องชะงักเพราะมีเจ้าผีร่างร้ายอีกตนโผล่พรวดออกมาขวางหน้าเขาถอยหลังกรูดกรูดเสียหลักล้มลงนอนหงายผีเมืองร้างกระโจนทับที่หน้าอกเอามือกดที่ลำคอก้มหน้าแสยะยิ้มพูดเย้ยหยันขึ้นว่า ตายแกต้องตาย ใจสาหวาดกลัวสุดชีวิตพยายามดิ้นรนแต่ขยับตัวไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกบีบอย่างแรงที่ลำคอจนหายใจไม่ออกหน้ามืดความรู้สึกทั้งมวลดับวูบไม่รู้ตัวอีกเลย เวลาผ่านไปจนใกล้ค่ำพ่อแม่พี่น้องเห็นใจสาและเพื่อนหายไปนานไม่กลับมาก็ต่างเป็นห่วงเที่ยวตามหาแต่ก็หาไม่เห็น หรือว่ามันจะเข้าไปยังป่าเมืองร้าง ญาติคนหนึ่งพูดคาดเดา งั้นลองไปดูไปเถอะไปเป็นเพื่อนกัน ชาวบ้านเมืองน้อยกลุ่มนั้นปรึกษากันแล้วก็พากันไปแล้วก็ได้พบร่องรอยคือเห็นปืนแก๊ปตกอยู่มีรอยเดินรอยวิ่งกิ่งไม้พุ่มไม้หักแหลกเป็นทาง ใจสา ใจสา กลุ่มคนที่ออกติดตามพากันตะโกนแยกย้ายกันออกค้นหาแต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอพากันอ่อนอกอ่อนใจ มันคงถูกอาถรรพ์ผีเมืองร้างแน่มันมาล่าสัตว์กันที่นี่ใกล้ค่ำแล้วจุดธูปบอกกล่าวขอขมาผีกันเถอะหากบุญของมันยังมีผีอาจจะเมตตาไว้ชีวิตมัน พ่อแม่ญาติพี่น้องจึงช่วยกันทำขันห้าจุดธูปขอขมาอโหสิกรรมพูดผี ข้าแต่ท่านผีเมืองร้างพวกเขาขอขมาขอกันต่อแทนลูกหลานเจ้าใจสากับเพื่อนมันทำผิดลบหลู่ท่านเป็นการไม่สมควรพวกเขาขอความเมตตาได้โปรดให้อภัยมันสักครั้งหนึ่งเถอะอย่าเอาชีวิตมันเลยพวกเขาสัญญาว่าจะสั่งสอนให้มันสำนึกจะไม่ให้มันลบหลู่ล่วงเกินท่านอีกโปรดเมตตาท่านผีเมืองร้างเอ๋ย บอกกล่าวกันดังนั้นแล้วก็พากันก้มกราบประหลาดนักจู่ๆป่าที่เงียบอยู่ก็บังเกิดกระแสลมพัดอู้อู้ชาวบ้านทุกคนขนลุกใจสั่นระทึกลมลึกลับนั้นพัดหมุนวนอยู่ไม่นานก็สงบลงป่าเมืองร้างมีแต่ความวังเวง ไป ลองไปหากันอีกท่านคงเมตตาอภัยโทษให้แล้ว บางคนพูดบอกขึ้นแล้วก็เป็นความจริงเพราะครู่ต่อมาจู่ๆก็ได้เห็นร่างของเจ้าสาและเพื่อนนอนสลบสลายอยู่ไม่ไกลมันสองคนยังมีลมหายใจเมื่อครู่ผีพรางตาไว้ทำให้หามันไม่เจอ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เจ้าสาและเพื่อนนอนป่วยอยู่นานถึง7 วันตัวสั่นเพ้อเห็นแต่พูดผีเมืองร้างพอหายแล้วพ่อแม่ก็พากันไปจุดธูปขอขมาอีกคนแล้วมันก็พากันกลับเชียงใหม่อาถรรพ์ของผีเมืองร้างจึงเป็นที่ประจักษ์สร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านเมืองน้อยเรื่อยมาไม่มีใครกล้าล่วงเกินลบหลู่อีกเลย การเวลาผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งกองวัวต่างของสางอุ่นเปิงขนสินค้าผ่านมาทางเมืองเวียงแหงแล้วมุ่งหน้ากลับแม่ฮ่องสอนทางเวียงปายรอนแรมมากลางดงค่ำไหนก็พักนอนที่นั่นพอรุ่งเช้าก็เดินทางต่อไป ตอนสายวันหนึ่งต้นฤดูร้อนขณะเดินทางมากลางป่า สางอุ่นเปิงได้แลเห็นพระธุดงค์สองรูปแบกกลดสะพายบาทเดินสวนทางมาเป็นพระภิกษุวัยกลางคนท่าทางของท่านทั้งสองอ่อนล้าระโหยโรยแรงพอสวนกันในช่องทางแคบท่านก็หยุดยืนหลบอยู่ริมทางจะให้กองวัวต่างของสางอุ่นเปิงเดินสวนไปก่อนนายฮ้อยหนุ่มเมื่อเห็นท่านแล้วก็เกิดจิตเมตตาศรัทธาหยุดวัวนำยกมือน้อมนมัสการท่านพลางเอ่ยทักทายว่า ไม่สูงค่าพระคุณเจ้ามาจากที่ใดหนอกลางดงกลางป่าอย่างนี้ท่านจะไปที่ไหนกัน อาตมาหลงป่ามาโยมในห้อยวันหนึ่งแล้วจึงลงจากดอยมาที่นี่อาตมาจะกลับเชียงดาวแต่หาทางไปไม่ได้เลยดงดอยแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านผู้คนอยู่ พระภิกษุรูปหนึ่งพูดบอกด้วยท่าทางสงบสำรวมส่วนอีกรูปหนึ่งก็ท่าทางน่าเคารพศรัทธาดุจกัน หลงป่าหรือพระคุณเจ้าถ้าเช่นนั้นเมื่อเช้านี้ท่านทั้งสองก็คงจะไม่ได้ฉันภัตตาหารเลยใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อวานแล้วโยมฉันแต่น้ำประทังหิวไม่ได้พบใครเลยเพื่อนของอาตมารูปนี้ท่านเป็นไข้ตัวร้อนทั้งคืนไม่มียาไม่มีอาหารหลงทางกันมา สร้างอุ่นเปิงได้ฟังและเห็นท่าทางของท่านก็สงสารจับใจรีบพูดนิมนต์ขึ้นว่า โอ้พระคุณเจ้าถ้าเช่นนั้นนิมนต์นั่งก่อนเถอะโยมมีเสบียงอาหารมายาแก้ไข้ก็มีโยมจะถวายท่านท่านจะได้ฉันจะได้มีกำลังเดินทางต่อไป นายฮ้อยหนุ่มร้องบอกใจโพกับตาอินตะให้รับรู้แล้วนำอาหารที่ติดตัวมาใส่บาตรให้ท่านจนหมดเป็นข้าวสวยกับปลาแห้งย่างถวายยาให้ท่านด้วยน้ำผึ้งป่าอีกขวดหนึ่งเพื่อให้ท่านเก็บไว้ฉันระหว่างทางบรรเทาอาการอ่อนล้าพูดบอกกับท่านขึ้นอีกว่า พระคุณเจ้านิมนต์ฉันตามสบายเถอะฉันแล้วจงพากันเดินทางไปทางใต้นะอีกไม่เกินวันก็จะพบหมู่บ้านจงหยุดพักที่นั่นแล้วถามทางเขาไปเชียงดาวส่วนเฮามีกิจจะต้องเดินทางไปจะขอลาท่านทั้งสองก่อน สาธุโยมนายฮ้อยขอบคุณที่ช่วยเหลือเป็นบุญของอาตมาทั้งสองรูปพบกับโยมเหมือนได้พบกับเทวดาสาธุขอให้โยมและคณะกองวัวต่างทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญพระธุดงค์หลงป่าอำนวยพรมองสางอุ่นเปิงด้วยความซาบซึ้งใจแล้วสางอุ่นเปิงก็เคลื่อนกองวัวต่างจากท่านมาจิตใจของเขาเอิบอิ่มด้วยแรงบุญ กองวัวต่างขนสินค้าทางไกลของสางอุ่นเปิงเดินทางไปจนกระทั่งถึงเขตหมู่บ้านเมืองน้อยในตอนบ่ายใกล้ค่ำเขาหยุดพักแรมที่ชายป่าริมห้วยใกล้ๆกับบริเวณป่าที่มีซากเมืองเก่าเขาสั่งให้ลูกน้องปลดต่างบรรทุกของลงจากหลังวัวจัดเตรียมเพิงพักแรมคืนกัน เมื่อตะวันลอยดวงเหนือสันดอยสร้างอุ่นเปิงและจายโพก็เดินเข้าไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างประมาณครึ่งกิโลเมตรเมื่อไปถึงก็เข้าไปหาหัวหน้าบ้านมอบน้ำอ้อยแผ่นให้ห่อหนึ่งเป็นบรรณาการเป็นสินน้ำใจผูกไมตรีเอ่ยขออนุญาตพักแรมว่า ไม่สูงค่าพ่อลุงเฮามาจากเวียงแหงขอพักแรมใกล้หมู่บ้านของท่านพรุ่งนี้จะเดินทางต่อไป หัวหน้าบ้านเมืองน้อยครั้นรู้ว่ากองวัวต่างหยุดพักที่ป่าเมืองร้างก็ตกใจรีบพูดบอก โอ้นายฮ้อย อย่าพักที่นั่นให้ย้ายออกห่างที่นั่นเรียกว่าป่าเมืองร้างผีดุเป็นอันตรายมากเมื่อปีกลายเล่นงานคนไป2 คนเกือบตายพวกเฮากลัวกันทุกคน ซางอุนเปิงได้ยินคำเตือนก็พูดตอบด้วยน้ำเสียงที่สุภาพอ่อนน้อมว่า ขอบคุณท่านหัวหน้าบ้านที่เมตตาแนะนำแต่พวกเฮาขนต่างลงจากหลังวัวหมดแล้วที่พักก็ทำกันแล้วอีกทั้งเวลาก็ใกล้มืดคงจะย้ายไม่ทันเสียแล้วละเฮาจะระวังตัวไม่ประมาทขอบคุณที่กรุณา หัวหน้าบ้านเมืองน้อยไม่รู้จะทำอย่างไรเข้าใจความจำเป็นเพราะซางอุนเปิงเดินห่างไปแล้วก็พูดบอกกับลูกบ้านด้วยความกังวลใจว่า พวกเฮาคอยดูนะคืนนี้ผีป่าเมืองร้างจะต้องเล่นงานคนในกองวัวต่างกองนี้แน่เตือนแล้วไม่เชื่อก็สุดแต่โชคชะตาเถอะชาวบ้านได้ฟังก็พากันทอดถอนใจมองตามซางอุนเปิงไปด้วยความเวทนาฝ่ายซางอุนเปิงเดินกลับมาถึงค่ายพักเขารีบจัดหาธูปเทียนดอกไม้ป่าทำเป็นเครื่องสักการะบูชาเดินไปที่องค์พระธาตุเจดีย์จุดเทียนธูปปักวางดอกไม้บูชาไว้ยกมือประนมวันทาก้มกราบลงกับพื้นสวดภาวนานอบน้อมพระรัตนตรัยขอพรานุภาพแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจงปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและเหล่าบริวารทั้งปวงขอให้ประสบแต่ความผาสุกอย่าได้มีภัยอันตรายมาเบียดเบียนเลย พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา สวดภาวนาอธิษฐานดังนั้นแล้วก็ก้มกราบอีก3 หนกราบช้าๆกราบอย่างงดงามกราบอย่างเคารพศรัทธาต่อองค์พระธาตุเจดีย์โบราณกลางพงไพร แล้วจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งขณะนั้นดวงตะวันอัสดงลงลับสันดอยมีเพียงแสงสีแดงโผล่ออกมา นายฮ้อยหนุ่มยกมือวันทาสวดมนต์บทโมรปริตตัง จากนั้นก็เอ่ยพูดบอกกล่าวแก่เทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางในป่าเมืองร้างแห่งนั้นขึ้นว่า ข้าแต่เทวาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีณป่าเมืองร้างทั้งหลายข้าพเจ้าซางอุ่นเปิงขอนอบน้อมเคารพท่านข้าพเจ้านำกองวัวต่างและคนบริวารรอนแรมมาคืนนี้จะขอพักในเขตคุ้มครองของท่านขอปวงท่านจงเมตตาช่วยปกปักรักษาขอให้มีแต่ความผาสุกปลอดภัย อย่าให้มีอันตรายมาเบียดเบียนข้าพเจ้ามีบุญใหญ่มาฝากท่านเป็นบุญถวายภัตตาหารถวายน้ำผึ้งถวายยาแก่พระธุดงค์สองรูปที่หลงทางหิวโหยเจ็บป่วยข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แก่ปวงท่านขอให้ท่านจงอนุโมทนาผู้ใดมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ส่วนผู้ที่มีความสุขก็ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ นายฮ้อยหนุ่มพูดอธิษฐานส่งจิตส่งใจอุทิศบุญเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้าเขตค่ายพักแรมกินข้าวมื้อเย็นแล้วเข้ากระโจมสวดมนต์เอนตัวลงนอนภาวนา พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาครู่เดียวก็หลับไป เขาหลับไปนานเท่าใดก็ไม่รู้มารู้สึกตัวขึ้นอีกทีเพราะได้ยินเสียงระฆังลึกลับดังกังวานแว่วมาสางอุ่นเปิงยันตัวลุกขึ้นนั่งโผล่ออกไปทางเบื้องนอกกระโจมทันใดนั้นเขาได้เห็นภาพประหลาดรอบๆกองวัวต่างของเขาบัดนี้เปลี่ยนไปกลายเป็นบ้านเป็นเมืองไปทั้งสิ้นไม่มีป่ารกปกคลุมอยู่เลยคนยามข้างกองไฟและคนอื่นๆในกระโจมในเพิงพักหลับสนิทวัวต่างทุกตัวก็หลับนิ่งไปทั้งสิ้นมีเพียงเขาคนเดียวที่ตื่นขึ้นมาแสงสว่างลึกลับนั้นพลาวโพลงไปทั่วเมืองเจดีย์พุทธสถานองค์พระพุทธรูปเปล่งประกายเรืองรองมีเสียงสวดมนต์และเสียงระฆังแผ่วพลิ้วกังวานอยู่ตลอดเวลาเบื้องหน้ารอบๆองค์พระธาตุเจดีย์ลานพระเจ้าพาราและวัดที่ถัดไปมีหญิงชายแต่งกายงดงามราวกับเทพพยดาเดินกันขวักไขว่บ้างก็กราบบ้างก็ไหว้บ้างก็นั่งภาวนาอยู่เป็นหมู่หมู่ช่างเป็นภาพที่มหัศจรรย์สางอุ่นเปิงก้าวเดินออกไปจนชิดเขตหลักมนเขาประนมมือมั่นระหว่างอกพูดกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้นดังๆณที่นั้นว่า สาธุข้าแต่เทวดาอารักษ์แห่งเมืองร้างข้าพเจ้าสางอุ่นเปิงขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุ สิ้นคำอนุโมทนาของเขาผู้คนที่งดงามทั้งหลายซึ่งเดินขวักไขว่อยู่บริเวณนั้นก็หันมายิ้มให้ด้วยไมตรีมองดูเขาด้วยแววตาชื่นชม สางอุ่นเปิงยินดีต้อนรับนะหลับให้สบายเถอะขอให้มีความสุขความเจริญ มีเสียงลึกลับเสียงหนึ่งดังแว่วมาแล้วบัดดลนั้นแสงไฟที่สว่างโพลงเรืองรองอยู่ก็ค่อยๆรีแสงลงทีละน้อยทีละน้อยพร้อมๆกับภาพเมืองงามอันประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์องค์พระเจ้าพาราและพุทธสถานนานาก็เลือนหายไปกลายเป็นแดนป่าเมืองร้างที่มืดมนในพงไพรดังเดิมแต่เสียงระฆังยังคงกังวานแว่วมาตลอดเวลา รุ่งเช้าทุกๆคนในกองวัวต่างรู้สึกตัวตื่นหุงหาอาหารพอตะวันขึ้นกินข้าวกันแล้วก่อนออกเดินทางหัวหน้าบ้านเมืองน้อยและลูกบ้านกระหืดกระหอบมาหาร้องถามขึ้นว่า นายฮ้อยเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นพวกเขาและเห็นแสงไฟสว่างไสวพราวโพลงทั้งคืนเสียงระฆังก็ดังกังวานไปถึงหมู่บ้าน ซางอุ่นเปิงก็ตอบว่า ไม่มีอะไรท่านทั้งหลายพวกเขาทุกคนหลับกันสบายดีใจโพและคนอื่นๆแปลกใจถามขึ้นบ้างว่า ฮ้อยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกใจโพพวกชาวบ้านก็เห็นแสงไฟแล้วแกล่ะไม่เห็นอะไรบ้างเหรอซางอุ่นเปิงย้อนถาม ไม่เห็นอะไรเลยนายฮ้อยพวกเขาหลับเป็นตายกันทุกคนซางอุ่นเปิงได้ฟังก็ยิ้มสั่งวัวนำก้าวเดินเคลื่อนขบวน หัวหน้าบ้านเมืองน้อยพูดกับลูกบ้านขึ้นด้วยความฉงนใจว่า แปลกแปลกมากกองวัวต่างกองนี้พักอยู่ในเขตป่าเมืองร้างได้พวกผีไม่ทำอันตรายแปลกแปลกเหลือเกิน พูดแล้วก็มองตามหลังกองวัวต่างของซางอุ่นเปิงที่ค่อยๆลับหายไปในเส้นทางกลางพง ไพร